สวัสดีพี่พทุกคนอีกครั้งนะครับปัชชาสุขมามไฮโซลูชันออฟเทคโนโลยีเน็ตเวิร์ k นะครับโอเควันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง d i s p l a y b u s i n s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  o l u t i o นนะครับต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของ d i s p l a y เนี่ยเป็นเทรนอีกหนึ่งเทรนที่มาแรงในกลุ่มธุรกิจโรงแรมนะครับด้วยความที่แต่ละโรงแรมนะครับต้องมีห้องประชุมนะครับต้องมีส่วนประชาสัมพันธ์นะครับ ในห้องพักทีวีอะไรพวกนี้มันก็เลยเป็นในส่วนของตัวดิสเพย์ทั้งหมดนะครับทีนี้ต้องบอกว่าในส่วนของความสําคัญในเรื่องของตัวดิสเพย์โซลูชันในกลุ่มธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันก็จะช่วยที่จะเรื่องของการมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าที่มาพักในโรงแรมของเรานะครับต้องบอกว่าด้วยเทคโนโลยีตอนนี้นะครับกำลังเรียกว่าพัฒนาไปอย่างมากครับจอต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับในขณะเดียวกันความคมชัดก็ต้องมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันทุกเพลนตอนนี้กําลังวิ่งไปสู่ถนนในเรื่องของการประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทีนี้ในช่วงเวลานี้ครับต้องบอกว่าต้นปีของอทุกๆปีเนี่ยช่วงเดือนกุมภาเนี่ยที่ประเทศเที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน,เนมันจะมีงานงานหนึ่งที่เรียกว่าตัว ISE นะครับเป็นซึ่งเป็นงานที่รวบรวมเอาตัวเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับตัวดิสเพย์ทั้งหมดเนี่ย มาแสดงในงานนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัว SE 2025นะครับ LG เองก็ไม่พลาดที่จะไปร่วมแสดงในงานนี้นะครับก็คือขนอัปเดตเทคโนลยีทั้งหมดไปที่แสดงที่งานนี้ทีนี้ผมก็เลยถือโอกาสเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาฝากให้พี่ๆได,ด้ลองดูกันนะครับเดี <S <S ๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเทคโนโลยีของจอมีอะไรบ้างนะครับ Hello, I'm Mujin Byun, and I will guide you through LG's products and solutions for meetings and professional environments. Let's explore! Envision a space where you can welcome VIP clients with a seamless blend of innovative technology and refined sophistication. The 55 inch transparent OLED bookshelf, developed with mount structure. S 1> <S 1> อันนี้บ,บ่งนี้มีการเอาจอทท<า>นพเพลนไปบิวอินกับพวกเฟอร์นิจเจอร์อะไรนะครับเนี่ n จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการบริหารจัดก,การจอแสดง Meanwhile, the next generation micro LED delivers to so and vivid clarity, making it ideal for showcasing media art or branding videos that leaves a lasting impression. The LG All-in-one LED features a large screen with front detachable LED modules, making installation and maintenance effortless. Perfect for presentations and discussions. LG's WebOS UHD signage, integrated with Cisco EQX, enables uninterrupted meetings without needing additional software. Its 32x9 screen ratio is optimized for video conferencing and provides a pleasant visual experience. For video conferencing, LG's 21x9 displays, compatible with Questron, allow participants to clearly see attendees' presentations and materials, ensuring smooth communication. <laughs> report, and CDC, to and share Import files from Google Drive or OneDrive before meetings and share them via email or QR codes afterward. This time, I will show you around our control room. LG Magnet delivers scalability and exceptional visual quality. Verified for consistent color reproduction and low brightness clarity for deep blacks and precise visuals. It is ideal for handling critical information in control rooms. For added security, our 55 inch standard signage with LG shield features if dropping detection developed with JSON. demonstrating our secure and confidential เดี๋ยวปัญหานี้จะหมดไปถ้าได้ฟังเซ็กชันหน้านะครับเรื่องอินเทอร์เน็ตโอเคแต่ก็จริงๆก็คือจบในส่วนของวิดีโอการไปเยี่ยมชมสถานที่ส่วนของตัวผลิตภอณฑ์นะครับที่เป็นในส่วนตัวนิสเพยนะครับทีนี้หลังจากที่พี่ๆได้ดูชนิดจอต่างๆตามวิดีโอตัวนี้ มีความสนใจที่จะนำจอตัวไหนไปใช้ที่โรงแรมของพวกพี่ๆบ้างหรือยังนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยจอเนี่ยมันมีมากมายหลายประเภทนะครับผมแบ่งให้เห็นตามหมวดหมู่ง่ายๆเพื่อที่เวลาพวกพี่ๆจะเลือกนำไปใช้งานจะได้ใช้งานอย่างเหมาะสมแล้วก็ตรงตามความต้องการนะครับซึ่งเวลาเราแบ่งเป็น c a t ตาล็อกเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นนะครับดิ i ิตอลไซเนนะครับเท่าของ LG เองจะมีในส่วนของตัว LG Create Board หรือจอที่เป็นสมาร์ทบอร์นะครับ ตัววิดีโอวอลนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีการพัฒนามาเป็นตัว l e d Wall นะครับแล้วก็ในการทำงานร่วมกันต่างๆเนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์ต่างๆเข้ามาช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยมันสะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวดิจิตอลไซเนตหรือตัวจอรประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องเรียกว่า แทบทุกโรงแรมจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นแทนที่เราจะต้องปิ้นกระดาษหรือเอาแฟดไดส์ไปเสียบบนหน้าจอแล้วไปกดน้ที่อ่างเดียวนี้ก็พัฒนามาเป็นดิจิตอลไซเนตกันหมดแล้วนะครับต้องบอกว่าดิจิตอลไซเนตยมันมีสิ่งที่เราต้องคำนึงในการที่จะนำมาเลือกใช้อย่างไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรองรับแหล่งข้อมูลอินพุตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพนิ่งข้อความนะครับซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันจะต้องสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงไปได้ตามารูปแบบที่เราตั้งค่าไว้ไม่ว่าจะเป็นาตามวันเวลาอะไรที่เราตั้งค่าไว้อะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะรีโมทมาเมนจเบนต์ได้จากทุกที่ไม่ใช่จะเปลี่ยนคอนเทนต์ทีมต้องเรียกตามไอทีมาท <c oughs> ี่ออดพองนะนะครับก็คือสามารถจัดการได้ผ่านที่เป็น local network หรือผ่านระบบคลาวด์นะครับส่วนจะเป็นซอฟต์แวร์อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของ ตัวจอไซเน็ตอาจจะเป็นรุ่นที่ลองรับที่เป็นทัชสกรีนเราสามารถสร้างคอนเทนต์ที่มันลองรับการสัมผัสหน้าจอได้ซึ่งเป็นคอนเทนต์เฉพาะอันนี้ก็ทําได้จนปัจจุบันนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวระบบกล้องหรือตัว AI ต่างๆในการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้งานของลูกค้านะครับเดินเข้าร้านกาแฟมาเห็นกล้องันนี้เข้ามาปุ๊บโชว์ไอเทมหรือโชว์อะไรก็ตามที่แขกของเราน่าจะสนใจหรือประทับใจอะไรพวกนี้นะครับ ด้วยความที่จอไซเน็ตเนี่ยมันมีรูปแบบขนาดอะไรที่แตกต่างกันตามจุดประสงค์การใช้งานเพราะฉะนั้นตัวตัวจอเนี่ยมันสามารถที่จะมาต่อเชื่อมต่อกันได้ในการใช้งานได้อย่างไรเลรต่อนะครับรวมถึงในเรื่องของเรียวไทม์ในการที่จะดึงข้อมูลต่างๆปัจจุบันบางทีจอของเราที่อยู่ยอาจจะต้องแสดงเรื่องของไฟบินนะครับไอเอสฟีดข่าวต่างๆซึ่ง ข้อมูลต่างๆเ่านี้มันสามารถฟีดขึ้นไปบนจอได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัววิดีโอวอลซึ่งพอพูดถึงวิดีโอวอลเนี่ยสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเราก็จะไปคุ้นเคยตามห้องอย่างมอนิเตอร์พวกระบบกล้องวงจรปิดนะครับคอนโทรลลูมคอมมานด์ลูมอะไรพวกนั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าข้อดีหรือข้อจํากัดของตัววิดีโอวอลเนี่ย จริงๆมันก็คล้ายๆกับตัวไซเน็ตนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นข้อพิเศษขึ้นมาก็คือในเรื่องเวลาเราเอาจอหลายๆจอมาต่อกันเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องเกิดขอบหรือรอยต่อระหว่างจอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัววิดีโอวอลของ LG ปัจจุบันนะครับรุ่นที่ขอบบางที่สุดเนี่ยบางเพียง0.44ม mm, ิลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นวเวลาขอบจอมาต่อกันเนี่ยมันก็คือจะเป็นเห็นแค่เส้นรอยต่อเท่านั้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในกรณีที่ห้องเรามีพื้นที่จํากัดแต่ก็คือระยะมองใกล้ๆนะครับแต่ต้องการจอที่มีความคมชัดสูงๆเรสเซลเชันสูงๆตัวนี้นะครับตอบโจทย์ด้วยความที่ตัวจอเองปัจจุบันเนี่ยเราใช้กันที่ความคมชัดหรือความละเอียดยต่ำสุดกระฟูลเทดดีนะครับจนเป็น 4K จนปัจจุบันเป็น 8K และอันนี้ที่เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับแน่นอนอีก 2- ในอีก2-3หัวข้อ,ขอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ f l e x i b l e real time นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับตัวจอไซเน็ตนะครับมัลติซอร์สอินพุตต้องบอกว่าตัวจอวิดีโอวอลตัวนี้การรองรับอินพุตเนี่ยมันจะค่อนข้างหลากหลายกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนําเข้าอินพุตแบบ IP นะครับ HDMI Input อินพุตอะไรพวกนี้มันก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นไซเน็ตหรือวิดีโอวอลเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากการนำเอาทีวีมาใช้ก็คือในเรื่องของความทนทานนะครับ จอพวกนี้จะถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ตลอด24ชั่วโมงตลอด7วันโดยที่ไม่ต้องปิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่พี่ๆจะเอาตัวจอทีวีมาใช้อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อที่ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับถัดมานะครับปัจจุบัน LED wall เนี่ยเริ่มมาทดแทนในส่วนที่เป็นตัววิดีโอ wall เนื่องจากราคานะครับที่ค่อนข้างถูกลงนะครับความคมชัดที่สูงขึ้นนะครับ อย่างภาพตัวอย่างต้องบอกตัวนี้จริงๆอันนี้จะเป็นที่โชว์รูมของ LG นะครับอยู่ที่สุขุมวิท101ก็คืออาคาร2 Digital p a r k นะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีโอกาสที่จะไปกรุงเทพสามารถนัดหมายผมหรือทาง LG นยะเข้าไปดูซึ่งจะมีจอทุกประเภทเนี่ยให้พี่ๆได้ทดลองดูนะครับแต่ตอนที่พี่ๆเดินเข้าไปเนี่ยด้วยความที่จอมันมีค่อนข้างเยอะนะครับถ้าจะสังเกตเลยว่าบางจอนะครับ อาจจะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างข้อสังเกตง่ายๆนะครับถ้าจอไหนชัดจอนั้น LG นะครับข้อข้อสังเกตง่ายนิดเดียวนะครับแต่ถ้าพี่ๆเจอผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน,ในทางเทคนิคนะครับว่าแต่ละจอเป็นยังไงนะครับทีนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆอีกอันหนึ่งนะครับอย่างห้องประชุมที่ที่เราใช้อยู่เมื่อกี้นี้สังเกตไหมครับว่าถ้าผมต้องการที่จะให้เห็นวิดีโอชัดๆ แน่นอนว่าตัวจอที่เป็นอย่างโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะซู้แสงไม่ได้เพราะฉะนั้นห้องประชุมของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างอ่อนไหวต่อแสงสว่างมากอย่างอนนี้น้องอัดแสงขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับน้องก๊อฟฮะหนงเปอรลองขอ้อยดิคร <laughs> เป็นไงครับมองไม่เห็นอะไรบนจอเลยนะครับ <laughs> ที่ไม่เห็นไม่ใช่อะไรครับหลับตาผมสังเกตดู <laughs> เพราะว่าแสบตานะครับ ปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับจอที่เป็น LED นะครับด้วยความที่มันให้ในเรื่องของค่าไบเน็ตแล้วก็คอนทราท,ที่ค่อนข้างสูงนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ปกติเนี่ยตอนเป็นที่เป็นจอโปรเจคเตอร์เนี่ยเวลาเราพูดถึงขนาดเราจะพูดกันว่า200นิ้ว250นิ้วถ้าเป็นจอ LED เนี่ยเราสามารถปรับขนาดได้ตามความต้องการของเราเลยหน่วยเราจะเปลี่ยนไปแล้วเรามีพื้นที่อยู่4เมตร เราบอกเลยเราขอจอฟาง4เมตรแล้วเดี๋ยวทางผมคำนวณให้ว่าถ้าต้องการ,าร้ m, าง4เมตรความสูงจะเป็นเท่าไหร่หรือพี่ๆบางท่านอาจจะมีข้อจํากัดเรื่องความสูงสูงได้3เมตรผมก็จะคํานวณให้ว่าฟางสุดเด้เท่าไหร่ที่อัตราส่วนภาพ16:9อ,อะไรประมาณนี้นะครับส่วนข้อจํากัดอื่นๆอย่างเช่นตัวกวาําหนดความละเอียดอย่างค่า p ว่าต้องเป็นถ้าพี่ๆที่คุ้นเคยกับเรื่องความละเอียดของจอภาพ LED อยู่บ้างจะเคยได้ยินว่า p 2.5 p 3 p 6P8P10 อะไรพวกนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของระยะห่างซึ่งจะมีผลต่อราคาของจอด้วยเช่นกันแต่ในตลาดวันนี้นะครับ P2.5 เนี่ยจะเป็นจอที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์นะครับที่จะทำให้เราทำงานร่วมกับจอภาพต่างๆของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับอย่าง LG เองนะครับก็จะมีตัว LG p e r c e n t i x ทั้ง OnPremise แล้วก็ OnCloud ในการที่จะให้พี่ๆเนี่ยใช้บริหารจัดก,การตัวระบบทีวีที่อยู่ในห้องพักหมดยุคละที่เราเวลาเราจะต้องการทำอะไรกับทีวีสักอย่างต้องเดินเข้าไปที่ห้องพักต้องจูนนิ่งปรับอินโฟเมชันอะไรต่างๆปัจจุบันก็คือใชอ้คอนโทรลทีเดียวแล้วดีพอย y ไปอย่างทีวีทุกข้องก็จบเลยนะครับถัดมานะครับจอแสดงผลด้านข้างนะครับ จอ L E D ที่เป็น Signet อะไรพวกนี้นะครับรวมถึงตามทางเดินะอะไรพวกนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์ตัวนึงที่ว่าชื่อชื่อว่า LG Super Sign นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ย LG Super Sign เนี่ยจะเป็น On p r e m i e อย่างเดียวปัจจุบันนะครับก็มีการปรับมาเป็น On c o u d แล้วด้วยเช่นกันให้พี่ๆเป็นทางเลือกกรณีที่มีหลายๆสาขาแล้วต้องคอนโทรลแบบทีเดียวทั้งหมดนะครับก็จะมีใช้กันตามเชนหรือโรงแรมที่มีหลายๆสาขานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของข้อดีของในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่เอามาใช้ควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทําให้ระบบของเราเนี่ยทำงานได้อย่างอัตโนมัติมากขึ้นลดแรงงานคนทํางานได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพมากขึ้นนะครับเป็นรอ,องรับทั้งคลาวด์ a บ e แล้วก็ o n p r e m มิสนะครับรองรับการเชื่อมต่ออื่นๆพวก API ต่างๆนะครับก็จะรวมถึงนะครับการใช้งานนะครับ การที่จะทําให้พวกพี่ๆเข้าถึงการใช้งานได้มากง่ายมากขึ้นนะครับไม่จําเป็นที่จะต้องลงซอฟต์แวร์เพิ่อเอ็นเ,นเนแล้วปัจจุบันสามารถที่จะทํางานได้บนโมบายหรือตัวแพลตฟอร์มทุกๆตัวแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นเว็บหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับสามารถทํางานได้ทั้งคอมพิวเตอร์ iPad อะไรพวกนี้ทํางานได้หมดนะครแล้วก็เช่นกันนะครับก็ยังสามารถร่วมกับนะครับเอาตัวซอฟต์แวร์ของเราไปอินทิเกตร่วมกับระบบ อ,อ,อินเทอร์เฟซต่างๆทั้งไม่ว่าจะเป็น PMS หรือ AI Intelligence ต่างๆอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับถัดมานะครับต้องบอกว่าจริงๆทั้งตัว Digital Signet แล้วก็เทรนของตัวจอ LED เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ด้วยความที่ปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของตัวจอ LED อจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของสตตี้เคสหรือ Success Case เนี่ยผมขอยกตัวอย่างเฉพาะในส่วนที่เป็น L.E.D. จริงๆเพื่อให้พี่ๆเนี่ยมั่นใจในการเลือกใช้งานนะครับถ้าพี่ๆเคยเข้าไปดูหนังประจุอ,อดีตนะครับจะเป็นจอผ้าทั้งหมดนะครับสาขาแรกของ Major c i n e p ิเพ็กเมกบางนานลงที่6ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจอ L.E.D. ของ L.G. เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยขนาดที่กว้างถึง14เมตรนะครับสูง7เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นจอที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับถัดมานะครับแน่นอนโรงแรมนะครับอันนี้จะเป็นที่ ดี e อ็มเพจโฮเทลที่เชียงใหม่นะครับด้วยห้องประชุมขนาด700ที่นั่งจอที่นั่นก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับกว้าง14เมตรเช่นกันนะครับแต่ความสูงเนี่ยจะสูงน้อยหน่อยด้วยข้อจํากัดของห้องประชุมก็จะสูงเพียง4เมตรนะครับแต่ด้วยความสูงขนาดนี้ก็จะกลายเป็นจอที่เรียกว่าเป็นอัลตร s าสเตทนะครับก็สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ มาช่วยในการแบ่งเฟรมเพื่อเวลา,าไฟล์พรีเซนต์หรือคอนเทนต์ของลูกค้าเนี่ยยังคงอาตาัตราส่วน16:9ต่อแล้วด้านข้างก็อาจจะโชว์เป็นรูปวิทยากรหรือไอโลโก้อะไรต่างๆอันนี้ทำได้นะครับทัดมาฝาสุดอันนี้ เป็นวิดีโอส,สดๆร้อนๆเลยของเซ็นเตอร์พอที่สุขุมวิทซอยสินะครับก็จะเป็นห้องประชุมขนาดไม่ใหญ่มากก็จะมีการบิวอินเข้าไปทั้งในส่วนของตัวจอที่เป็นทัชสกรีนนะครับรวมถึงตัวจอ LED ด้วยเช่นกันอันนี้ก็จะเป็นความละเอียด P 2 5ด้วยความที่ระยะมองเนี่ยมันใกล้หน่อยนะครับอันนี้จอประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ4เมตรนะครับโอเคนะครับ ด้วยความที่ปัจจุบันเทรนของตัวจอ LED เนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่ามีคนเข้ามาอยู่ในตลาดมากแล้วมีคำถามว่าทำไมพี่ๆถึงต้องเลือก High Solution นะครับต้องบอกว่าเรื่องของตัวจอนะครับไม่ว่าจะเป็นจอทีวีไซเน็ตรวมถึง LED เนี่ยเวลามันเสียหรือใช้งานไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือให้มันกลับมาใช้งานได้เร็วที่สุดนะครับ High Solution มีส p ป r e Parts ซ p ให้พวกพี่ๆนะครับเสีย หรือมีจุดเด t ดพิกเซลหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีสเปร์พาร์ทพร้อมที่จะเปลี่ยนให้ทันทีนะครับมีเซอร์วิสภายใต้ SLA นะครับต่างจังหวัด12ชั่วโมงต่างจังหวัด2 4ชั่วโมงกรุงเทพ12ชั่วโมงนะครับมีคอร์เซ็นเตอร์แล้วก็เซอร์วิสซัพพอร์ตตลอด24ชั่วโมงตลอด7วันตลอด365วันนะครับโอเคนะครับด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดผมไม่สามารถลงในรายละเอียด ในแต่ละโซลูชันให้พวกพี่ๆได้นะครับถ้าต้องการโซลูชันเกี่ยวกับจอไหนนะครับหรือมีคำถามนนะครับคพวกพี่สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยยินดีที่จะตอบคำถามหรือสร้างโซลูชันให้พวกพี่ๆได้นะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมที่รับฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ